แล้วมีการตัดเป็นท่อนๆเนี่ยก็ไม่อยากพูดว่ามันหายไปไหนแล้ว
แต่เราก็ไม่ทราบว่านโยบายเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงมันมีผลอะไรหรือเปล่า
แต่ผมไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรนะแต่ว่าต้นไม้มันหาย
ร่องรอยของต้นไม้คาดว่าอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีนับ 10 ต้น ภายในพื้นที่อุทยานสวนจตุจักรถูกตัดโค่นลงจนตายเหลือแต่ตอเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เป็นหลักฐานที่ปรากฏให้เห็นชัดว่าต้นไม้ในเมืองยังคงถูกตัด ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่อุทยานจตุจักร ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมพันไม้นานาชนิด พันไม้มงคล 76 จังหวัดและอีกมากมาย
ปกติมันจะเป็นร่มเป็นอะไรให้พวกออกกำลังกายได้พักได้อะไร ให้ดูแลช่วยกันดูแลรักษามากกว่าครับผมถ้าตรงไหนที่ว่ามันตายก็ ปลูกขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับผม เพื่อลูกหลานเราจะได้มีที่พักพิงที่ร่มเย็น
เราก็เสียดายอยู่ต้นที่มันยังมีใบนะเป็นร่มเงาเนาะ เป็นร่มเงาเวลาเรามาเล่นอย่างเงี้ยมันก็เป็น ร่มเงาบังแสงแดดให้เรามีร่มแต่เราก็ไม่ทราบว่า นโยบายเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไง มันมีผลอะไรหรือเปล่า
ยังไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุจริงๆว่าทำไมต้นไม้เหล่านี้ถึงถูกโค่น และยังไม่มีการชี้แจงจากผู้ดูแลอย่างกรุงเทพมหานคร ว่าต้นไม้ที่ถูกตัดถูกนำไปไว้ที่ไหนและทำอะไรกันแน่ ทีมSondhiXย้อนลงไปดูในพื้นที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟที่อยู่ติดกัน ซึ่งอยู่ในความดูแลของกทม.และการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เราพบซากและตอไม้ที่ถูกโค่นอีกจำนวนมากบางต้นน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 40-50 ปี มีขนาดใหญ่ 2-3 คนโอบ เป็นซากตายเรียงรายอยู่ตามจุดต่างๆในเนื้อที่กว่า 375 ไร่ของสวนรถไฟ เหลือทิ้งไว้เพียงตอไว้ให้ดูต่างหน้า ส่วนที่เห็นเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่อายุไม่ต่ำกว่า 70-80 ปี จำนวน 4 ต้นที่ตายและถูกขุดออกไปแล้วทั้งหมด โดยยังไม่มีข้อสรุปจากเจ้าหน้าที่ของกทม.ว่าต้นไม้ใหญ่ตายเพราะสาเหตุใดกันแน่
ที่กทม.เองคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าไม่ทราบมันมีที่ดินมันมีดินจากภายนอกเนี่ยที่จะทิ้งเอาเป็นดินที่จะ รื้อจากที่อื่นมาเนี่ยไม่รู้จะเป็นดินท่อหรือเป็นอะไรเป็นสารเคมีเปล่าเราก็ไม่รู้ให้สวนจำนวนมากถมถมถมไปปรากฏว่าดินส่วนนั้นอ่ะไปถมใต้ต้นจามจุรีพื้นที่ประมาณสักเกือบไร่หนึ่งมันก็คุมไว้ต้นจามจุรีประมาณ 4-6 ต้นแล้วเป็นต้นใหญ่ๆประมาณ 70-80 ปีทั้งนั้นเลย2ต้นแรกเนี่ยมันตายภายใน1ปีก็เลยต้องตัดทิ้งไปน่าเสียดายต้นจามจุรี3ต้นใหญ่ๆต้นเนี้ยซึ่ง เรากลัวมากที่สุดคือมันจะลามไปต้นอื่นซึ่งยังมีอีกประมาณ10กว่าต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเหมือนกัน สุดท้ายขนาดนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุป ว่าไอ้การตายของต้นไม้เนี่ยเกิดจากการที่เอาดินเนี่ยไปถมมันหรือเปล่า
ส่วนต้นจามจุรีต้นใหญ่ต้นนี้เพิ่งตายไปเมื่อปลายปีที่แล้วบรรดาคนรักสวนรถไฟพยายามช่วยกันยื้อและมันก็ตายและถูกโค่นลงไปในที่สุดโดยเจ้าหน้าที่อ้างว่ามันขาดสารอาหารเลี้ยงต้นจึงตายทั้งที่อยู่มานานได้หลายสิบปีแล้วถึงวันนี้เหลือต้นไม้ใหญ่เพียงไม่กี่ต้นเท่านั้นก่อนหน้านี้เมื่อปี 2553 กทม.มีแนวคิดดำเนินโครงการรวมสวนจตุจักรสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และสวนวชิระเบญจทัศน์เพื่อจัดทำเป็นอุทยานสวนจตุจักรพื้นที่ 727 ไร่ด้วยงบประมาณ 595 ล้านบาทแต่ปรากฏว่าได้มีประชาชนร้องเรียนเรื่องการตัดต้นไม้จนกทม.ต้องชะลอโครงการไว้ก่อนเพื่อนำกลับมาทบทวนรายละเอียดโครงการอีกครั้งแต่หลังจากนั้นก็ยังพบต้นไม้ในสวนรถไฟถูกตัดโค่นลงอย่างที่เห็นขณะที่โครงการปลูกต้นไม้ล้านต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและกำแพงกรองฝุ่นตามนโยบายของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่กทม.เคยโปรโมทเอาไว้เสียใหญ่โตก่อนหน้านี้ก็ปรากฏว่าในส่วนของสวนรถไฟต้นไม้ขนาดเล็กที่เอามาลงปลูกทยอยล้มตายลงแทบทั้งหมด
ก็มีโครงการที่จะปลูก ต้นไม้ล้านต้นมีโครงการในสวนเลยนะ ก็มีปลูกหลายต้นแต่มันเป็นต้นไม้ซึ่งเรียกว่าต้นไม้เล็กอ่ะปลูกลักษณะจะถ่ายรูปโปรโมทอ่ะซึ่งมันใช้เวลาประมาณสัก 3-4 เดือนมันก็ค่อยๆตายตอนนี้โครงการนี้ไม่เหลือเลย
จนถึงตอนนี้เกิดคำถามว่าต้นไม้ที่ตายและถูกโค่นคนตัดตัดไปเพื่ออะไรตัดไปให้ใครและใครได้ประโยชน์และได้สอบถามประชาชนก่อนหรือไม่เพราะต้นไม้ใหญ่คือต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นหากถูกตัดไปแล้วอีกกี่สิบปีถึงจะโตเหมือนเดิม